Minecraft โอ้ อืมทางนี้ไปฝั่ง ไม่รู้ว่าไหนฝนผมจะอยู่ตกเลย อ๋อ ขอตัดไปตอนที่ฝนมันหยุดตกเลยนะครับ อ่าตอนนี้เราก็กลับกันมาฝนหยุดตกแล้วนะครับ
อืม
บอกได้ว่าผมเจอสไปเดอร์แมนนะ เห็นไหมครับ
เอาเข้ามาก่อน
ผมไม่ถึงกับเปลี่ยนสไปเดอร์เข้ากลิ่งดำนะครับผม แต่ผมชอบมันตอนนี้มันเอามาทำธนูได้ นะฮะ แค่เพียงครั้งเดียว ธนูมันต้องใช้อะไรมั่งมาเป็ด
ไข่ ไม้ แล้วก็
ใหญ่ นี่ไงเจอละ
เนี่ย
อือขาดอันเดียว
อ๋อธนูนึกว่าลูกธนู
กูรู้สึกเสียงอะไรอยู่ไง
ทำไมไปมันไม่ได้วะ
ช่วงนี้ของอาหารผมเยอะครับ ผมเจอโจทย์ครับ บอกเลย บอกเลยว่าผมเจอโจทย์บอกเลยจังหวะนี้ ครับธนูได้แล้วครับ ลืมเอาทอสลงมาว่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเอาทอสก่อน แค่เพียงครั้งเดียวสมัครที่ลม รัก กลายผูกพันหัวใจ พี่ยังไม่ได้ลาลา ครับครับ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับแต่มีน้องผมคนหนึ่งเขาเล่นเก่ง เล่นเก่งกับผมอีก รับไม่ได้ ลูกธนูทำยังไง นี่ไง โหไม่พอว่ะ มีไม้กับ โอเคครับ ตอนนี้เนื้อเราก็เผาเสร็จแล้ว อ่า วูดพร้อม อืม ลืมคาร์ทออีกแล้วเรา ผู้ชมขนลุกไหมครับ เสียงในสไปเดอร์เนี่ย
เสียวเลย
ผมยังขนลุกเลย ชอบเสียงมันเยินแจะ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 อะไรมันไม่รู้ สองสาม สี่ห้าเอา
อืมใช้บัญชี กูใช้บัญชีเป็ดไม่อยู่ก็ต้องใช้บัญชีเป็ดล็อกเออ ใช้ได้ ว่าแล้วทำไมใส่บัญชีไม่ถูกต้อง
ทำไมอ่ะ
ต้องไปไอ้นี่ ลืมใช้บัญชีที่ใช้อยู่
จะลงคลิปเหรอ
มันมีสองบัญชี
เฮ้เราพออยู่โอ้ย โอ้เจอผมเจอคู่หลิก ไม่เอ้ยเอ้ย
ใคร
เฮ้ย
เฮ้ยคลิป
ชิปชิป ระระเบิด ระเบิดทีแม่งอืดเลยเครื่องกูอะ ทางผมมีตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ขุดไม่มันก็ไม่เสียหาย ใช่ไหมครับคุณเป็ด
ใช่ครับ อ้าวโหผม อยากเข้ามากเลยรอแป๊บหนึ่งครับ
โอ้นี่คือความฝันของเราก็เป็นจริงฮะ ในสุดเราก็เจอสิ่งที่เราอยากได้สักที
ก็
ทำอะไรอ่ะ
พิมพ์ Minecraft
จะใช้อีเมลจริงทำไม นี่ไงเหล็ก
ได้ไหม
โอ้โหย
เหรอ เขาถามอยู่ว่าไม่ได้ใช้ยา
ขั้นต่อไปถ้าคุณทำก็เป็นฟาร์มนะ
ย ามันแรงแล้วปัญญารู้แต่ว่าหลังยาแก้แพ้ที่มันแข็งๆเม็ดๆ
ฟาร์มไก่อะ
ทำพวกข้าวนั่นแหละทำอาหารกิน และมีขนมปังใช้
แข็ง
ใจ
นี่เลย
เออ
ไปไว้ก่อนสั่งเส้นเล็ก
เอาที่
ตอนนี้อยากรอน้ำ
เอาที่อัดคลิปออกก่อนดีกว่า
มันหลอกมากัน ไปได้กินเลยไม่ต้องรอ
อืม อ่ะ
ตดสดังสนั่นเลยเป็ดเลย
โต
ไม่ใครตดอ่ะ
พี่ส้มเปล่า
กินยัง
เออเป็ด
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ก็รอตรงนี้ดีกว่า ไม่ต้องเดินกลับไปเดินออกมาเข้าไปแล้วก็ ไปด้วยไปด้วยไปไหนไปไหน อย่าไปอย่าไป เฮ้ยไปหน่อย
ไม่ซื้อยังไม่พอ
เห็นไอ้เป็กแล้วมันกำปั้นไหมมันกำไปเองมันอยากจะต่อยไงไม่รู้วะ
หมั่นไส้
กูว่าหมัดหมัดมันไส้ด้วยโดนไม่โดนมาหลายปีแล้วเนี่ย ก่อนนี้โดนล่วงเลย ไอ้การมาท้าชิงเรียกว่าคู่ชิงอ้าวเลยครับมารับเหรอ ครับ ไม่ได้ละ เปล่าถอยมาเลยมากินนี่ ไปมหาชัยมา
เห็นมาก็กลับเช่นนี้
กราบเลย
แสดงว่ารถใหญ่ไปเนี่ย เพราะว่าเรียกสั่งซื้อปลาหมึก เขาเรียกเรียกสั่งซื้อปลาหมึก ปลาหมึกสามโล
ก็ งานกินอีกแล้วงานกิน
ไหนมีขายว่าโลละถูกๆอ่ะ
เย็นนี้งานกิน
ปลาหมึกเหรอ
น้ำมวย
โลละสามสามสามสิบบาท
ว่า
ยิ่งนี่ยิ่งเหมือนเยสดเข้าไปใหญ่แล้ว
ปลาหมึกต้องห้ามหรือว่าพวกเรา
ลูกยายสด
เจอ Enderman มาเป็ก
แต่จริง
อยู่ไหนนะ
Enderman เหรอ
เออ
ก่อนเดี๋ยวจะตามไป
ไม่ต้องจานหรอกว่าจานเสียงดัง
นับหนึ่งถึงสิบช้า
ดัง
หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่ง
หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ถึงสิบ
หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ๆจำได้ว่าที่เราแข่งนอนลงบนหมอน นี่นะนี่นะ
ปอแพ้ตลอดอ่ะ โคตรโกงอ่ะ มีการนอนก่อน พอพอพี่เอามือไปลองว่ายังไม่ถึงหมอน ดิ้นกันเลย พังแน่มึงโทรศัพท์กดขนาดนั้น
เห็นตะกี้มาดีใจนึกว่าจะได้กลับทุกคน